สวัสดีพี่น้อง
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พบพ่อกับสี่สาวพาม่วนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ยแดดเรียนรอ
แดด แดดแห้ง
อ่าเฮาสิเฮาสิเอิ้นแก๊งนรกแตกเด้อพี่น้อง เฮาบ่เอาเด้อพี่น้องอัน เอฟ ซี เพิ่นถามว่ายังก็เฮ้ยแก๊งนางฟ้าเฮาบ่เอาแบบนั้น
แก่นางฟ้า
<laughs> ว้าว โอ้ย ปาด มันยังแหละนั่นน่ะ อืมขี่หนะเสียวด่ากู
บัดนี้เฮาเฮามีสื่อซ่องแล้วบัดสื่อแกล้งเลยเด้อบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
แกล้งขี้แกล้งไงง่อง
เออแกล้งไงง่องโอ้ยอีชะนี่พี่น้องเอ้ย ไปไป อัน จักเบาตายแบกกันยังพี่น้องได้จังไปว่ากัน
แล้วตอนนักแม่
อ่าจริงโสองเถื่อแล้วนี่เนาะ
ก้อนผู้แบกนะย่างก้อน
แม่น จากบ้านเป็นเสือ
อยากบาย แพ้เสือแพ้จ้อง รบกวนมันว่าที่ร้านเคยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวแข็งแรงอยู่ดอกร้านเคยข่อย
ให้น้องหนันเป็นกำลังใจกันเด้อ
จังมันจิ้มยังดอกมากอกสิหีดมันก่อน
ให้อย่าย่ออย่าย่อ ยังบ่ว่างกัน
อย่าย่องอย่าย่อง
อย่าย่อ
ก่อนอื่นกับพี่น้อง เฮาก็สิขอบคุณเอื้อย ใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอกเนาะ ถ้าบ่มีก็ใหญ่ใจดีก็คือสิบ่ได้มามื้อนี้เนาะ
แม่
เพิ่นติ้งมาเอื้อยอยากซอยข้าวเอื้อยเอื้อยอุ้ย ซอยข้าวนั่งอุ้ยสอบหนึ่ง
โดย
ซอยข้าวเอื้อยอุ้ยสอบหนึ่งก็เลยจัดนักจัดเต็ม
ภาษาก็บ่ได้มาเป็นแก๊งมื้อนี้
แมน เฮ็ดยังนั่นหนึ่งเมื่อยแล้วเด้อเฮ้ยจะมันเป็นไง
แม่สุภาพคือเก่า
วัคซีนนั่นแหละ อัน และเอื้อยเพิ่นผากเงินมาสองพัน กัวแล้วก็ให้เฮาค่าน้ำเมือกน้ำมันเฮาก็ไปซื้อข้าวเนาะ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยพันกว่าบาทเพิ่นถามมาว่าข้าวน่ะสอบเท่าใด อ่าจริงต่อ บ่าวตายขี่รถอีห้างไปซื้อหายแล้วพี่น้องเอ้ยจักไปหอดไส นางขาเฮิงเติบ มานั่งพี่เอ้ย
เรื่องมันนั่ง
แม่มานั่ง ซาเขาจับ
เพราะว่าข้าใจเขาแก่มากกับรถจักรเนาะมันก็แก่มากยาก
โอ้หมาว่ะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
คุณแนวหาอีนัด
<laughs>
แต่จับกล่อง
เอาหน่อยไหม
เป็นตากล้องให้เจ๊สายเด้อพี่น้องเด้
เอาสบายดีพ่อแม่น้องอีกรอบเฮ้ย
อ น้องนัดเป็นตากล้องให้เนาะโอ้ยหอนลายตอนนี้
ก่อนอื่นก็ขอบคุณเอื้อยเด้อใจดีทาง อ่า ทางเมืองนอกอะไรฮะจะว่าทางเมืองนอกอะไร
โดย
ที่เมตตาครอบครัวเพิ่น
โดย
ข่าวนะสองพันกว่าบาทเนาะเฮาก็
โดยโดย
บอกเอื้อยเพิ่นไปหั้นนะ
โดย
นี่เบาตายเอามาคืนเฮาก็สิมอบให้เอื้อยเลยซะ
โดย
ว่าสิให้ค่าน้ำมันเบาตายเบาตายก็บ่เอา
<laughs>
ก็เลยให้เอื้อยเพิ่น
เหลือเงินสี่สิบพันเลย
โดยเอาเอื้อย
อืม
อันได้พอได้ซื้อให้ลูกกินหลายคาบเด้อหั่นนะมีแต่ขอมกขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายๆ
โดย
ที่เบิ่งแยงคนถูกยากไร้บ่ถิ่มบ่ปะเนาะให้เขาเจ้าได้มีอยู่มีกิน ถึงสิบ่อิ่มตลอดก็ตามแต่ได้ประทังชีวิต
มื้อหนึ่งก็ยังว่าดีนะ
สืบไป แม่น
มื้อหนึ่งก็ว่าดีที่สุดแล้วให้แบบเฮาบ่มีกินแน่นี่นะ
แม่นแม่น โอ้ ย
พอได้กินเพิ่นก็มีแฮง
แม่นแม่น
มีแฮงได้บุญหลาย
เป็นบุญหลายบุญค้ำนำสู้
ขอบใจหลายๆเด้อให้สั่งให้มี
โดย
ผากไม้สำนี้อีกอะให้ได้
ไป
หลายกว่านี้อีก
ร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
ร้อยเท่าพันเท่า
ไปทางใดก็มีแต่ผู้ฮักผู้แพง
แม่น
อืม
เจ็บบ่ให้ได้ไข้บ่ให้มีให้มีแต่โชค
แม่น
แม่น
แต่ชัยเด้อ
หน้าที่การงานก็ให้ราบรื่นไปด้วยดีมีแต่เงินแต่คำ
เห็นบ่ทุกคนอยู่เฮ้ยเบิ่งกูตั้งหนังมันเสย
เห็นหมดทุกคนเลย
ไหลนองเข้ามาเด้อ
อ่ามาแต่เทื่อกะ
ให้ร่ำให้รวย
บ่เห็นผัวเพิ่นผัวเพิ่นก็ไปเวียกไปงานเนาะไปหั้นก็แล่นไปซอยเฮือนบ่าวตาย
แม่น
แม่น
โดย
ขึ้นๆลงๆอยู่แถวหลังคาหั้นแหละ
โดยแม่น
หาช่วยกันหลายทาง
แม่น
แล่นใต้แล่นเหนือเพื่อครอบครัว
ก็ได้ให้ลูกกิน
เบิ่งไปแต่ละมื้อนะข้าวก็บ่ได้ถือไปแช่น้ำเฮาว่าให้กินเด้อเอื้อยเด้อท่านแบบบ่มีกินกะกะจังว่าบอกบ่าวตายหั้นนะ
แม่น
บ่ให้อดนะย้านเลยเนาะ
แม่นนั่นแหละ
อันนี้มีแต่อด ไปเบิดมื้อกับข้าวก็บ่ได้ถือ
แม่น
ไปตาสั่งได้หูใหญ่เนาะ
หนัง
ไปตึกสะดุ้งนะเบิดมื้อบ่ได้ถือข้าวไป
มื้อนั้นนะเฮามาก็แต่เช้าอยู่จนสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงยังบ่เห็นอยู่ป๊าดที่โธ่
ไปย่อสะดุ้งอยู่เบิดมือเลยเนาะ
มือเท่าคำ
อื ม
ก็สิพัวและเห็นแรงเห็นง่ายไหมคะ
แม่น
ค่ำมืด
แม่น
อ่านกระเพาะกูขึ้นแล้วจู
มันหิวข้าวนะบ่นี้
อืม
มันมันบ่ายแล้วเนาะมันแม่นว่าเที่ยงมันบ่ายโมงนะ
แม่น
ลูกชายก็ตาโต
คือกันกับแม่ได้
อืม
ลูกชายได้คือแม่เนาะ
อื ม
อืม
คนนี้คือไผสับคนนี้
คือพ่อไว้เลย
อืม
อืม
แล้วเอาอาจารย์มาวัดนะเดี๋ยวผมนะโอ๊ะ
ยังบ่เพียงบ่ได้บ่เท่า
ไปจกตาเด็กหน่อย
ยัง
ทำนี่บ่เพิ่งบ่
เนาะ
อืม
เออ สิได้อยู่หลายเติบอยู่ดอกก็ปล่อยใกล้ๆพ้นแหละเนาะมันเดี๋ยวมันชื้น
ก็พอดีเนาะ แม่
แม่น
มันบ่หัวติบ่หัวแล้วว่ากัน
แม่น
บอก หัวเลยทั้ง
เออทาง
ก็
อืม
หลังหัวสังกะสีดี
มีหัวอยู่
แม่
หัวแต่ทางหน้านี่แหละ
อ
แม่น
เพราะทางทางหน้ามันเป็นสังกะสีเก่าเด้
ืม อืม มึงแนะนำถ่วมเฮือนเฮือนแล้วนะเฮือนเราจะเป็นภาพแบบนี้หลอกแหละ
อืมถาบขี้ตมให้เนาะ
แม่น้ำท่วม
หลอกเละๆจ้ะเนาะ
แม่นยามน้ำท่วมลิฟต์เด้
มันถ่วมมาแต่ละปีน่ะหลายปีแล้วว่าสิหนีไป
ลิฟต์หลังคาอะไรบ่
เห็นแต่เห็นแต่เจาะ
ไสหนีไปบ่ได้ดอกเพราะว่ามันเป็น
อ่า
ที่อยู่อาศัยมาแล้วมีคนอยู่สู่
ที่อยู่อาศัยแม่น
ขี่ขี่เรือมาก็ขี่มานี่เลย
อยู่
บอกคันเฮาสิไปซื้อ
อืม
ซักยางไว้นะเจ้าโอ้ย
บ่อนอยู่ใหม่มันแพงได้
แม่น
เป็นแสนบาทจักสิได้บ่ได้
แพง
แม่นนั่นแหล้ว
ที่สูงๆน่ะ
แม่น แม่นมันแพง
หาไปซื้อที่บาดนี้ก็ของเก่าแล้วได้แต่ที่บ่เทือนอยู่เด้บาดนี้
เงินอยู่ก็บ่มี
ปลูกกระท่อมไม้ไผ่อยู่
ขนาดว่าเรามีบ่อนที่อยู่เนาะ
อืม
ก็ยังหาข้าวกินก็ยังยากเนาะ
โดย
แม่นก็เลยต้องอดทนอยู่
สิไปเอาเงินในไสไปซื้อที่
มีแต่ประทังชีวิตคือเขานี่แหละ
แม่น
แม่น
สำคัญที่สุด
แม่น
ข้าวก็ หน้าก็บ่ได้เฮ็ดบัดคันบ่มีเงินซื้อข้าวกินก็ห้องเก่า
แม่
ก็แม่นนั่นแหละ
อือ
แม่
ต้องเงินนะอันยังก็ต้องเงิน <laughs> ต้องเงินมาก่อน
จังว่าโอ้ยนะเฮ้ย คนเฮาเนาะมัน อ่าเอิ้นหยังก็เฮ้ยบ่ซ้ำกันหั้นนะเฮ้ย
บุญวาสนา
บุญบุญ
บุญวาสนาบ่คือบ่ซ้ำกันผู้ทุกข์ก็ทุกข์ผู้มีก็ต่างต้องมี
บุญบุญวาสนาผสมกัน ผมมีก็มี คือผมมีคุมื้อนี่เขาเจ้าก็กินบุญเก่าเขาเจ้า
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้มากะสาธุ
เจ้า
อืมมีแต่สาธุย่อมือเอาเนาะเอ้ยเนาะ
อืมย่อมือเอาให้เพิ่นหั่งเพิ่นมี
เฮาก็บ่มีหยังสิตอบแทน
ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ไว้เพิ่นมีโรคภัยไข้เจ็บมาสู่
สาธุหั้นแหละ
จะลงกองหนาก็ไม่
อิหยัง จักตัวเก่าจักนาทีบ่ทันฮอดดอก
อืม
อืม
รีวิวเพื่อนเพิ่นเนาะ
อืม ตายเอ้ย
ห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำก็บ่มีบ่อน
แบกไปทางใดตายบาดนี่ หึแบกไปทางใดบาดนี่กระสอบข้าว
ป้านี่
ป้าไว้
ป้าบาดนี้ไก่สิบ่ตอดบ่
บ่ปุ๊บเมียนมันก็บ่ตอด
เออ
แต่จะเอามา
อืม
เอาจะเอาน้ำมาปุ๊บ
ว่าแล้วก็เฮาบ่ทันข้าวจักเทื่อเด้อเออเอออยู่แถวนี้นะ
เรื่องของเราไปโลด
เฮาขอข้าวเบิ่งหน่อยเด้อ
ตู้เย็นกับตู้เย็นห้างเด้อ สองหน่วยบ่แม่นใช้ได้
<laughs> มันพูนะมาอีชะนี่นะ
เอื้อยจะเก็บไว้หยังบ่
โอ้ยเก็บไว้นี่แหละเนาะเสียดายเฮ้ย มันพูนะมา
หึ
โอ้ยมันสิจืดอยู่บ่อันนี้
นี้น่ะมันบอก
หน่อไม้อิหยังหน่อไม้ช่างไผ่บ่นี่เอ้ยอุ้ย
มันบ่ได้ไปบ่
ทำไม
เชือกไว้
เออพี่น้อง เบิ่งเออมักพริกปลาแดกแป้งนัวพี่น้องคือสิ
เออกันนั่งบ่ถือไล่นี่ฮักอะไรเลย
ขาดขาดกันคืนเนาะพี่น้องเนาะ
คนกับกบ
เบิ่งกับพี่น้องนะ
อยู่ไปให้เอื้อย ถูกไปสมบ่มี
ก็สิอยากพอๆก็คือบ่ตายแหละพี่น้อง มักพริกกับขวดแป้งนัวติบข้าวหม้อแห้งแตกกระโปะบ่มีเด้อเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเบิ่งนำกันแหน่ บ่จักแนวสิว่าเด้ นี่ปลาแดกไปหาแต่ละมื้อกะ เอามาเฮ็ดเมี่ยนแล้วก็มีผู้มาซื้อแล้วก็ขาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มา
มาเข้าเข้ามันขึ้นมาขึ้นมาหน่อย
จักแนวสิว่าโอ้ยเมื่อย
แล้วมันก็ลง
เมื่อยใจ
พี่ในขนาดว่าน้ำท่วมนิดหนึ่งน้ำขึ้นมาสูงแล้ว
เจ๊
หืม
น้ำนะคะกระท่วมสองปีแต่กี้ก็บ่เคยท่วม
จักกันมาแต่ทางใดเนาะ
มาจากเขื่อนทั้งเทิง
มาจากเขื่อน
อืมโพดโพยังวะ
อืม
จักผู้ใดเฮ็ดเขื่อนน่ะ <laughs> ผู้เฮ็ดเขื่อนน่ะสิได้บาปหรือได้บุญเนาะเฮ้ย
ฮะฮะก็มาท่วมเขื่อนสอง
ท่วมก็ท่วมมนุษย์ บ่แม่นท่วมบ่ได้ท่วมแต่มนุษย์สัตว์สาวาสิ่งตายเรียบ
แม่
หนีน้ำกับบ่ทัน
ไปท่านกับท่านไปประท่านเจ้ากับคนกับตายเพราะ
แม่นป๊อที่มันมันสิมาหน่อยๆเหมาะเป็นหัว
อันหลังคาแล้วเนี่ยบ่เห็นเลยนะเนี่ยมันมา
โอ้ยเนาะเอ้ยเนาะ
หนีเลย
มีทำอิฐหาลิฟต์เนาะตาย
แบบว่า
แม่น
เนาะเนาะใครแต่ว่าน้ำน่ะมันบ่ขึ้นวือบัดเดียวนะมันขึ้นเป็นทีละเม็ดมันบ่ตาย
ขึ้นทีละเมตรทีละเมตร
เออเฮาบัดเฮาสิฮู้ว่าเฮาก็ต้องไว้ตัวทันล่ะต้องสิเอาออกบาดนี่
เจ็บเจ็บออก
ตาเขื่อน อันนี้อันนี้เขาปล่อยเขื่อนบ่แม่นว่าเขาบ่แม่นว่าเขื่อนแตกคันเขื่อนแตกมันมาบัดเดียว
คันมันเป็นหัววือมาบัดเดียวน่ะตาย เอออันนี้เขาปล่อยเขื่อนเออเออแม่นแม่น
หมุนเบิดเลย อันนี้เขาปล่อย
อืมจะว่าขี้เงาะอยู่นี่นะ
ก็สิเงาะน้ำลาว
ก็มีแต่ภาวนาอย่าให้อันมา
แม่น
ปีเดียวมันยังมาละ
เดือนสิบเอ็ดเนาะ
เดือนเดือนสิบ
โอ้ย
เกี่ยวเขาผู้ที่เกี่ยวเขา
เดือนเดือนสิบเอ็ดเกี่ยว
แนวนี้แหละคนน่ะเนาะใกล้สิได้กินแล้วก็ท่วม
อืม อืม โอ้ย เมื่อย
แล้วก็เน่าหมดเนาะตาย เน่า เขาก็
โอ้ยก็เน่าแล้วเนาะ
ขึ้นบ่ตายก็งมเอาเอาขึ้นมากับไปตากมันก็เน่าหมด
พาเฮือนเรานี่พี่น้องเรานอนอยู่ห้องนอกนี่แหละนี่อยู่ในนี่แหละ
เอาไปสีเอาไปสี
ตายต้นคำป้อมหรือต้นหยังตายอะนะ
ไหน
คือหลายแท้นี่น่ะ
อกเสียว
อ้าว นึกว่าต้นคำ
เขาเอิ้นพวกข้าป้อมแต่
มันคือคือกันแต่จ้ะ
คือแต่ว่าอันนี้มันสิใบน้อยกว่า
ดินลาวฮอดใช้นี่ตาย
มีแต่เท่านี้แหละ นี่นี่เรียนไปนี่
นี่
แมนกูเสียว
อันนั้นก็แม่นบ่
อืม
ต้นเสียวไปนะ ดินมันก็บ่เป็นราคาดอกดินน้ำท่วมเนาะ
อันนี้ ออกมานี้
นี่มาใกล้ๆนี่
แม่นี่นี่เนี่ยนะ
มานี่
เอายา
โอ้ หัวตัวนี้พี่น้องนี่มานี่
ล้มแต่เฮือนตัวนี้ตัวนั้นกับของผู้หนึ่งอีก
มาใกล้ๆตัวนี้ตัวน้องข้าวเจ้า บ่หลายเด้อพี่น้องพี่น้องแนมเห็นสิว่าดินลาวเพิ่นเห็นคอมเมนต์มาอยู่
แหม บ่แม่นนี่มีแต่ขาอ้อมหัวมานี่เนี่ย
โอ้ย
อ้อมไปนี่
เออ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  พี่น้องเพิ่นว่าเม่นเข้ามาอยู่คือบ่ขายดินหั่นตั้งแต่ดินเขาพี่น้อง <laughs> อืม เราเป็นคนบ้านอันนี้เนาะ
แม่น
ก็เห็นกันมาแต่เกิดแม่นบ่ตาย
โดย
อืม อืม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 
ก็อยู่นำกันแต่น้อยท่าใหญ่นี่แหละ
อืมเห็นความถูกความยากกันมาเบาตายกับเราสุพังอยู่เอ้ยอุ้ยน่ะน่าสงสารครอบครัวเพิ่นน่ะ
แม่น ทุกข์ยากแบบนี้แหละ
ทุกข์ยากมานำกันไปหาทำงาน
ไปเฮ็ดหยังก็ไปนำ
แบกไม้แบกข้าวมึงดูผู้หญิงอะเนาะ
เพิ่นก็บ่มีช่องทางหาเพิ่นก็ไปนำ
อืม เพิ่นก็แม่นก็สิเปลี่ยนไปกับกันกับผัวเนาะ
แม่น
เมื่อยแล้วก็เปลี่ยนกันไปกับผัวน่ะ
แล้วเพิ่นก็ไปสองคน
อืมลูกก็ปะไว้นำยายปะไว้นำน้องบิว
ลูกก็ปะไปนำ แม่น
โอ้ย อะไรยังวะแม่เฒ่าอยากรวยเด้ตายเอ้ย
โอ้ย
อีหลีแบบคันแม่เฒ่ารวยๆแบบที่ เอฟ ซี เพิ่นเห็นว่ารวยๆน่ะแม่เฒ่าสิเอามายกให้เราโลดหลายๆหมื่นโลด ให้เราเฮ็ดเองเรา อันนี้ความคิดได้นี่น่ะ
ที่แล้วชีวิตความเป็นอยู่ก็ได้
แม่นความคิดว่าก็สาธุ
แม่น
คันได้มาอีหลีก็ห่วยสิบ่เอามาให้ก็ว่าบ่เป็นได้ปากบ่เป็นชิ้นธรรมอีกได้
แม่น
<laughs> คันได้รวยๆอีหลีคือเจ้าน่ะห่วยมาอีหลีพี่น้องเอ้ย เฮาน่ะเว้าอีหลีเว้าจริงบ่ได้เว้าเล่นๆจริงใจ
จริงใจ
ต้นขามหวานบ่เอ่ยอุ้ย
แม่นนะ
เออ เฮาก็ว่าอยู่ก้นต้นขามสมแล้วบ่เอาไว้ปานนี้ อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะ ลาดผีแล้วน้องก็เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง รีวิวเดินเฮือนจักหน่อยแล้วก็รีวิวเฮือนครัวเรา
บ่
เพราะว่าห้องน้ำห้องในเราก็บ่มีคือเห็นนั่นแหละ
แล้วก็อยู่สะอาดสะอ้างอยู่มันที่มันเฮือน
เออครัวครัวก็บ่ค่อยมีอีหยังเครื่องปรุงเครื่องแต่งพี่น้องเอ้ย
ยังมีแต่กระปุกปลาแดกตั้งทะเล
แม่นขาดๆเคินๆนั่นแหละเบิ่งอีหยังกะ
เป็นนัวเจ้าก็มีบ่เอ้ย
โอ้
เอาเงินให้มุนน่ะได้ไปซื้อลูกสาวว่าแม่
ย เออ
เพิ่นให้ไปซื้อแป้งนัวเด้อว่ะ
โอ้
เออที่เขาบอกค่ะเลย
ยดูนะดูนะ
พีกว่ะ
อืม
เอามันออกมาเพียงอันนั้น
อิหยังนะฮะ
หนู
เฮ้ย
ฮะ โอ๊ย
เฮ้ยฉันนี่ย่าน
มาไว้ทั้งหลังข่อย
มันเป็นหรือมันตาย
เป็นนี่แหละ
มันจับอยู่ จับได้อยู่
ได้เลยอย่าง
เฮ้ยหืมหืม
หนูเอามาแต่ใส่
เอาปล่อยบ่เนาะฮาม
หนูพี่น้องเอาให้
ไม่ไม่สิไป
ปล่อยละไปติ
ไม่สิแหลนไปเลย
อืม
อุ้ย
เลยบ่
หนูยังคือเป็นแนวนี้คือบ่เคยเห็นแนวนี้ป่านนี้
เอาไปค้างไว้ด้วยหาฮาม
นะครับ
ฮ่าชะนี่หนูคือเป็นแนวนี้ชะนี่
แล้วสนิจังโป๊กค่ะ
หนูบ่มีหาง
ที่จริงสนิกันอยู่
แม่
เอ้า
นะเอ้า
ตัวแม่อีกซะด้วย
แล้วแม่บ่
มันได้ลูกเยอะ
อืม
ยัง
โอ
บางครั้งต้อ้งล้างล้างมือสะอาดสะอาดเด้อ
ย อืม
กันเป็นโรคขี้นกขี้โน
อืม อืม
ล้างใส่สบู่มึงเด้อบางครั้งเด้อ
เอาไว้ใส่
แล้วพี่แล้วน้องเพียงเท่านี้พี่น้องพอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นเรื่องสองเจสายแดกพี่น้องเลย
ออกให้มัน
สำบายดี